ครับสวัสดีครับคุณหรรษาพาเลาะครับนี่ อยู่บ้านหนองเตยครับ29 มีนา สงครามสาดภาค2กันเลยครับกำลังทยอยมาเรื่อยๆครับฝนก็ครึมๆยายอยู่บ้านไหนครับดี
อยู่บ้านโคกเพชร
บ้านโคกเพก มาจองไว้ก่อนเลย
จองยังก้อนยังเขาก้อนพอแห้ง
นี่ว่างๆอยู่หันนั่นเดี๋ยวพอดีนะกลางจอพอดีนะครับ FC บอยสิริชัยครับของแท้แน่นอนมาเยอะมาก นี่ครับนี่แต่ว่าฝนฟ้านี่ตกมาช่วงนี้เด้อตอนค่ำตอนหมอลำดินจะเฝ้าอย่าตกมากกับพ่อ เอามาหน่อยแท้ศาสตร์นะ
หลายอยู่ค่ะ
อยู่บ้านพ้นประหลัดไม่งั้นนั่นหามา10 กว่าผืน มือระเบียบอ่ะ นะครับบรรยากาศครับนี่ สงครามสาดนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งสงครามแม่ค้าป่ะเนี่ย ดุเดือดเลยก็คือทำเลขายของแล้วครับนี่ดุเดือดว่าแพ้ปูสาดครับมือนี้ มาอีกแล้วครับฝนโอ้ บรรยากาศครับนี่ กับหมอรำใจเกินร้อยบอยสิริชัย นะครับพูดนะ โอ้ FC นี่ถือแผ่นป้ายถือสารมาพร้อม FC อย่าง FC อย่างนี่เขียนไว้ FC เข้า
ผมน้องเขาฟางครับ
โอ้เจ้าไปเอามาไหมหรอบ่สารนะไอ้สองพื้นนั่นปูแล้ว
นี่สาม ปูเดินเอาปูไป
เจ้าเขียนไว้เลยนี่ FC แอนอรดีก็ว่าไปดิ เมียน้อยบอยสิริชัยเนี่ยเป็น10 คนอยู่หันนะฮะ เอาฝนมาอีกแล้วบ่เนี่ยเอา ดีนะข่อยบ่ทันเปิดร้าน
แม่ก็ลงมานอน
ครับ ครับ กับฝนนี่ให้มันฝนมันเศร้ามันซ่าแท้ๆก่อนนี่ข่อยก็เลยบ่กล้าเฮ็ดหยังเลยนี่เห็นบ่นี่มันสิมาอีกอยู่ นะครับเอา บรรยากาศปูสาดปูเสือครับดิ
ผมเชื่อคนตะตก
ดูเดือดขนาดสงครามสาดนี่สังกะสีมาอีกแล้วนะ มาเป็น10 ผืนสาดเสื้อเนี่ย ร้านค้าก็ดูเดือดด้วยกันละหาทำเลบ่เนี่ย โอ้ จักผืนอาสาดนะ เบิดบ้านบ้านไหนครับดิ โอ้มาไกลมาไกล FC บอยสิริชัย ร้านค้าก็ดูเดือดว่าแพ้กันนะหาหมองตั้งร้าน แต่ว่าดูเดือดสู่ปูสาดไว้ เคยเห็นแต่ทางอุดรขอนแก่นศรีสะเกษก็ดูเดือดว่าแพ้กันครับปูสาด ไปครับบรรยากาศฝนก็ตกลงมาเรื่อยๆ โอ้ยเห็ดเสียนหยังก็บ่ได้ฝนตก อย่างน้ำฝนครับ FC ขอบสาดมาเป็น10แล้วครับดิ บรรยากาศครับบ้านหนองเตยนะครับเนาะ อำเภอพยุห์ บอยศิริชัยใจเกินร้อยนะครับ บอยกับแอนน่ะนอนสบายใจเฉียบ แต่ว่าซุมปูสาดนี่เดือดร้อนกันแล้ว
ใส่กล่องหลัง
ครับ เบิ่งบรรยากาศครับนี่ สุดยอดเลยครับ หาที่หาจับจองที่นั่งกันไว้ ปูเสื่อปูสาดกันให้ดีๆ นะครับ ข้างในข้างนอกมีร้านเบิดนะครับ โอ้ ทางนี้ก็มีตัวนี่ ร้านค้าน่าสิสุดอยู่ฮอดพุ้นบ่ล่ะ เบิ่งทรง ชานมไข่มุก ได้ทำเลดีแล้ว ครับ บรรยากาศครับ บรรยากาศสดๆ เลยครับ ช่วงนี้ ประมาณบ่าย 3 นะครับ นี่เบิ่งครับ ร้านค้าได้ที่ได้ทางแล้วนะครับ สุดยอดครับ ได้ที่ได้ทางแล้วนะครับ นี่ ร้านอาหารเครื่องดื่ม ก๋วยตอกก๋วยเตี๋ยวมาเต็มอัตราศึกครับ นี่มื้อนี้ มาเต็มที่เต็มแม็กซ์ มาทุกคนนะครับ เฮ็ดหยังเนี่ย ปิ้งกุ้ง ร้านปิ้งกุ้งเด้อครับเด้อ อยู่นี่เด้อ คือบ่มีป้ายไวนิลคือเขา
บ่มีดอก ขี้คร้าน
เฮ็ด เขาจังสิแนมเห็นว่าขายหยัง
โอ้ย จะแม่นเห็นคัก
ปิ้งกุ้ง บ่ต้องเขียนว่าย่างกุ้งหรอก ปิ้งกุ้ง เอาละครับ เอา สิหมอลำบัดครับ เลยครับเนาะ เอา บรรยากาศสดๆ ครับ อย่าลืมนะครับ มื้อแลงมาเบิ่งหมอลำบอยศิริชัยใจเกินร้อยนำกันครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ